Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
เฮ้ยสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมช่อง SkyZaKy วันนี้เราจะมาสอนแอดออนที่มีชื่อว่า Kamen Rider นั่นเองนะครับผม ดูฟังแล้วโคตรน่าเล่นเลยครับผมโอเคผมสำหรับที่เข้ามาใหม่นะผมฝากนิดนึงผมที่จะกดไลค์ผมขอสัก50ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคไม่กดกันแล้วผมไปดูเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะผมจะขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะผมว่าผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Kamen Rider เลยนะผมแต่ผมก็หามาผมแต่มันเยอะมากเลยนะฮะอาจจะตามไม่ทันนั่นเองนะครับผมขออภัยด้วยเอง นี่จะเป็นส่วนของ Kamen Rider ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดมาเองนะครับผมจะมีส่วนของดิเซอร์อะไรวะ <laughs> ผมจำไม่ได้ผมเรียกชื่อไม่ถูกผมไอตัวเนี้ยครับผมเนี่ยเห็นปะตัวเนี้ย Decade Decade ตัวนี้ผมแต่ผมแปลงร่างไม่เป็น <laughs> ผมแปลงร่างมันเป็นมันไม่เป็นนะผมแปลงร่างโคตรยากเลยผมใครรู้ก็ฝากบอกมาได้นะครับผมโอเคแต่เรามาดูตัวแรกเลยดีกว่าผมเอาเป็นตัวอะไรดี ฮูกะแล้วกันนะคูกะดิคูกะเข็มขัดนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องใส่อันไหนนะ <laughs> แต่ตัวของคูกะนะผมสามารถที่จะแปลงร่างได้เลยนั่นเองนะผม จะแปลงร่าง นี่กดค้างไปผมแบบนี้แล้วกดตีไปทิ้งครับผม นี่ก็ตีไปทิ้งครับผม นี่เราจะออกมาเป็นที่เรียบร้อยคนดูร่างคูกะอันติเมตนั่นเองครับผม โคตรเท่โคตรเท่ครับผมดูดิ จะหล่อไปไหนอะครับผมจะหล่อไปไหนอะ ก็ประมาณนี้ผมส่งคูกะผมยังไม่ค่อยมี skill อะไรนะผมอ่ะกลับร่างเดิมครับผมปึ๊บ ประมาณนี้เลยโอเคไปตัวต่อไปครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะผมตัวที่มันแบบ สวยๆตัวนี้แล้วกันนะผมอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ชึบชึบชึบอย่างแรกครับผมให้คุณใส่ส่วนของเจ้าผมจำได้วันไหนวะ <laughs> ตัวไหนก่อนแป๊บนึงตัวนี้ปะไม่ใช่เลยเข็มขัดก่อนนะผมปึ๊บใส่เข็มขัดไปใส่จงเจ้าตัวนี้เข้าไปผมต้องใช้ตัวนี้ดีกว่าแล้วก็ใช้นี้ผม ตีไปผมนี่แล้วก็ทุบให้มันเปลี่ยน ได้ครับผม แล้วก็ใส่นี้ไป ชึบ แล้วก็ตีไปผม นี่ ร่างคูกะก็ประมาณนี้เลยคนดูเอ้ยคูกะอะไรวะนี่ ของวิสานะผมร่างของวิสาก็ประมาณนี้ผมแต่ผมแปลงร่างใหม่นะผมเมื่อกี้มันเห็นไม่ชัดนะผมต้องใส่นี้ไปก่อนนะผม ปึ๊บต้องใส่ตัวนี้เข้าไปผม ปึ๊บแล้วก็ตีไปทีนึงก็เปลี่ยนได้นะผม แล้วก็ใส่เจ้านี้เข้าไปผม ตรงมือ กดตี
フリーズ。
นี่โคตรเท่ผมส่งกับวิสาก็ประมาณนี้เลยฮะอันนี้ไม่มี skill อะไรครับผมไปตัวต่อไปดีกว่าผมไปตัวอะไรดีเอาเป็นส่วนของไอ้นี่ละกันผมเจมอนไดรฟ์ผมMighty X ครับผมร่างของส่วนของ Mighty Action X ครับผม ใส่เข็มขัดเข้าไปครับผม ตีไป นี่ก็ประมาณนี้เลยครับผม โคตรเท่ครับผมส่ง Mighty X ครับผมนั่งไปกดตีนึงครับผม เอาใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่ก่อน
Let's game! Mix a game! Mix a game! What's your name? I'm a Kamen Rider.
กดนั่งไปแล้วกด ค้างปะ
Level up!
นี่ก็เป็นส่วนของ level up นั่นเองนะผมนี่ประมาณนี้เลยเมื่อกี้มัน bug นิดนึงครับผม ตรงนี้แล้วกันนะผมส่วนของ เฮนชินนะผม เข็มขัดใส่เข้าไปแป๊บนะผมเข็มขัดมันต้องเปิดก่อนนะผมเปิดไงวะ ไม่ใช่สิ มันต้องเปิดก่อนนะคนดู นี่ไงได้แล้วคนดู เอ้า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผิดร่างนายผิดร่าง นี่ได้แล้ว นี่ก็ประมาณนี้เลยครับคุณดูนี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยเหมือนเมื่อกี้ผมใส่เข็มขัดผิดอันด้วยนะผม มันต้องเป็นสีแดงอันนี้นะฮะไหนเห็นปะ จะมีการ์ดด้านในด้วยผม นี่ก็ประมาณนี้เลยครับผมโอเคกดออกไป ส่วนนี้ล่ะ ตัวนี้ครับผม ชึบ ต้องกดนั่งครับผม นี่ ประมาณนี้เลยคนดู นี่เราก็จะมีตัวไอ้ตัวนี้ตัวที่อีกตัวหนึ่งออกมาผมสามารถสั่งได้นะผมให้มันนั่งอะไรแบบนี้ครับผม ในการโจมตีเราดูการโจมตีมันนะผม นี่ ไปดิโจมตีมันดิ โจมตีเลยเพื่อนโคตรแรงเมื่อกี้ผมเข็มขัดผิดอันด้วยผมแต่เราลองดูใหม่ลองดูใหม่ แบบนี้ไปครับผมปุ๊บแล้วก็นี้ตีไปทีนึงครับผมได้กดค้างดิ นี่กดค้างแบบนี้ครับผม แล้วกดนั่ง นี่ประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้แล้วผมอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้มันตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้ววะ ตัวนี้มันตัวอะไรวะเข็มขัดผมไม่ต้องใช้หรอก ถอดเข็มขัดไปแม่งเลยเดี๋ยวลองหาก่อนดูก่อนแล้วกันอ่ะนี่ไงอันนี้ครับผมเข็มขัด V Bucker ก็ตรงนี้ครับผมส่วนของการ์ด นี่ใส่เข้าไป แล้วกดตีครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผมในร่างของมันนะฮะการ์ดมันแบบนี้ครับผม กดตีไปมันก็แปลงร่างครับผมปะ โคตรเท่เฮ้ยผมลืมไป ลืมบอกไปผม กดแปลงร่างก่อนผม ตีไป นี่แล้วส่วนตรงนี้มาออกมาตรงไว้ตรงแขนขวาผมนี่แล้วจะได้เจ้านี่มาฮะ แล้วกด ตีไปทิ้งครับผมมันจะแปลงร่าง เห็นปะ นี่ มันก็จะกลายเป็นร่างทองแล้วนะผมโคตรเท่แล้วลืมบอกไปส่งพวกเข็มขัดอะไรแบบนี้สามารถหา drop ได้ผม นี่เห็นปะจะมีเข็มขัด drop มาผมมาดู เห็นปะพอเราตีไปเราก็จะได้ส่งอันนี้เฟสโฟนมาผมฮูกะปะผมจำไม่ผิด อันนี้มีอะไรเนี่ยเข็มขัดอะไร นี่เข็มขัดของ เฟสไดรเวอร์ผมเห็นปะจะมีสุ่มครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยดูดิโลงของตัวอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะต้องตีไปครับผม นี่ตีไปแล้วมันก็จะ drop มาผมนี่เห็นปะมีแบบสุ่มอะสามารถเล่นในแบบ survival ได้นั่นเองนะฮะ ลองตัวนี้ แล้วกันนะผมลองแจกให้ลองให้ดู นี่ ก็ประมาณนี้นะผมส่งตัวนี้นะครับผม นี่ โอเค สำหรับ add-on นี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะผมต้องรออัปเดตไปเรื่อยมันจะมี Kamen Rider มาอีกเยอะเลยนะผมดูดิตอนนี้ก็มีเยอะนะแต่ยังมีเยอะอีกในอนาคตโคตรเยอะโอเคเราไปสอนวิธีการโหลดกันเลยดีกว่าผมว่ามันลงไงนะครับผมโอเคนี่ผมให้คุณดูครับผมเข้ามาตรงลิงก์ใต้ลิงก์จ้าผมนี่ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดของ แอดออนนะครับผมนี่เป็นส่วนของ ผู้สร้างนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็กดไปเลยตรง Modify นี่ เห็นปะ โหลดง่ายๆเลยมันไม่ต้องแตกไฟล์อะไรนะครับผม หรือไม่ต้องแบบไปดูโฆษณาผมนี่สามารถกดเข้ามาโหลดได้เลยแบบนี้ผมแล้วก็กดโหลดไปนี่พอโหลดไปผมจะได้ส่งไฟล์ตรงนี้มานะฮะนี่ add on battle craft แล้วก็ไปที่ไฟล์เลยฮะ นี่พอได้ไฟล์นี้มาผมแล้วก็กดค้างไปแล้วกดเปิดไปที่ผมแล้วเลือกเป็นส่งเกม Minecraft ผม นี่มันก็จะเข้าเกมเราไปที่เรียบร้อยผมส่ง add on แล้วก็ต้องรอแป๊บนึงครับผมให้มันขึ้นมาว่า add on ติดตั้งไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม แค่นี้ง่ายๆเลยครับผมพอมันลงเสร็จนะผมเราสามารถไปที่ World ได้เลยแล้วก็สร้าง new world ไปแล้วผมนี่เรามาตรง Resource Pack นะฮะแล้วใส่ส่วนของ add-on Kamen Rider เข้าไปแล้วผมนี่ตัวนี้ผม Kamen Rider Battle Craft แล้วก็มาตรงส่ง B Hub Pack ด้วยครับผมนี่แล้วก็ใส่เข้าไปด้วยครับผมนี่เมื่อผมไม่ได้ใส่ให้อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างอีกผมตรง Experiment เราจะเปิดทุกอย่างเลยนะ นี่เปิดไป แล้วก็สร้าง world ไปแล้วผมโคตรง่ายวิธีการลง นี่ฮะเนี่ยเมื่อเราเข้ามาใน world เสร็จนะผม เลื่อนมาด้านล่างเราก็จะส่งเจ้า add-on ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่โคตรง่ายแอดออนวิธีการลงนะครับผมเราลงไปดูว่าผมว่ามันจะมีเกิดปะ เข็มขัดที่บอกนะมันจะมีพวกตัวโกงเกิดด้วยนะผมนี่เข็มขัดมันจะ drop แถวๆนี้แหละข้างๆเรานี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผม มันจะสุ่มเกาะสุ่ม drop เอานั่นเองนะฮะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเนี่ยเห็นปะ แค่นี้เองหาโคตรง่ายเลยผมสุ่มของเข็มขัดนะผม ก็ลองไปสุ่มกันเองกันผมว่าจะได้ฮีโร่ตัวอะไรนะผม แปลว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม อยากให้รีวิวแอดออนอะไรต่อไปผมฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมเอาเป็นว่าเจอคลิปหน้านะผม see you next time ครับผมบ๊ายบายครับ